ทริปนี้ผมจะเป็นไกด์พาพี่ขุนเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพไปพังงา
วันนี้นะครับผมจะขี่มอไซค์จากกรุงเทพไปพังงากันเดี๋ยวมาดูกันว่าเส้นทางเป็นยังไงวันนี้เราจะเดินทางโดยใช้ Forza สามร้อย นะครับเดินทางไกลต้องใช้คันใหญ่หน่อยครับสบายๆเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเช็ครถอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนเดินทางไกล เจ็ดพันหนึ่ง นะครับเบอร์ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับน้ำอยู่ต่ำกว่าโลนะครับเดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มไปนี่นะครับอุปกรณ์ที่เตรียมไป
เดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วเดี๋ยวผมจะ reset trip ให้หมดเลยทริป B เป็นทริปรวมทริป A เป็นน้ำมันถังต่อถังเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้นะครับก็อยู่บนเกษตรนวมินทร์แล้วนะครับเวลาสี่โมงนะครับสามสิบเก้าองศาโอ้โห ตอนนี้ถึงบางใหญ่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะออกกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกแล้วก็เดี๋ยวลงพระรามสองไปเลย เนี่ยครับเราก็มาถึงพระรามสองนะเดี๋ยวเราจะวนขึ้นสะพานกัน เอาละตอนนี้ ผมถึงหมายแรกนะครับก็คือปตทกมสามสิบห้านะครับอ่ะผมเจอละ
เข้าห้องน้ำไหม
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้เรามากับพี่ขุนนะครับ สวัสดีเป็นทางการนะครับอันนี้เป็นการร่วมทริปครั้งแรกกับพี่ขุนนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาพี่ขุนไปนอนคุณสาหร่ายกันคืนนี้อยู่ชุมพร เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดพักรถทัวร์พี่ด้านหลังมันจะเป็นที่จอดรถแล้วก็มีหลังคาให้เรากางเต็นท์ด้วยหน้าห้องน้ำเลยเราอาบน้ำอะไรได้ตรงนั้นด้วย
เย้ดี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 ทริปนี้เป็นยังไงไม่รู้นะไม่ได้ถามเกมเลย
เอาจริงผมก็ไม่ได้ plan พี่เดี๋ยวพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้มันฟรีเดี๋ยวเกมอาจจะพาไปเที่ยวระนองแล้วก็พังงาแล้วก็ไปพักใกล้ๆท่าเรือเลย
โอเคครับผมขอบคุณมากที่ชวน
ยินดีครับเดี๋ยวขอ เข้าห้องน้ำทำอะไรก่อนนะครับทุกคน
พี่ขุนเตรียมชุดกันฝนมาป่ะพี่
ไม่ได้เอามาครับกะว่าเปียกก็เปียก <laughs> ดูพยากรณ์อากาศมานะว่าเอ้ยอาจจะมีตกอะไรอย่างนี้แต่ก็เอ้ยช่างมัน
โอเคครับ รู้เรื่อง แล้วผมพาผ่านระนองด้วยนี่น่าจะ
อืม
น่าจะนะน่าจะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรโอเค
คลิปนี้น่าจะได้ลองยางใหม่พอดีนะครับทุกคนคารูสตรีทเหมือนเดิม ลมไม่แรงด้วยแล้วก็ไม่ร้อน
เพิ่งรู้ว่ากลางคืนลมไม่แรง
ใช่เนี่ยยิ่งช่วงนี้ลมยิ่งแรงแต่พอพระอาทิตย์ตกปุ๊บลมมันจะเริ่มนิ่งขึ้น
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าจากพระรามสองนะครับไปสู่ ถนนหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมนะครับผม ลมแรงจังวันนี้ นี่ครับแล้วก็ข้ามแม่น้ำแม่กลองแล้วนะครับ ของสมุทรสงครามแถวๆนี้ก็อัมพวานะครับใกล้ๆเลย ก็เป็นช่วงวังมะนาวแล้วด้านซ้ายมือนะครับปลูกนาข้าวโคตรสวยเลย เขียวอ่ะแล้วก็จะมี วัดด้วยนะตอนนี้ก็เวลาหกโมงสิบสามนาทีนะครับอยู่แยกวังมะนาว ไม่รู้ว่าเราจะถึงคุณสาหร่ายกี่โมงนะครับ เส้นที่เราวิ่งอยู่นะครับก็คือถนนเพชรเกษมนะครับเพชรเกษมเนี่ยก็คือเป็นเส้นล่องใต้ถนนหมายเลขสี่ก็ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมมารีวิวถนนหมายเลขสี่นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นนั้นเลยนะเส้นนี้นะครับมันเริ่มจากกรุงเทพไปสิ้นสุดที่ด่านสะเดาความยาวถนนก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ กิโลเมตรนะ เนี่ยถ้าจุดจุดนี้นะครับกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะ ตอนนี้เราถึงเพชรบุรีแล้วนะครับหกโมงครึ่งหกโมงสามสิบหก เดี๋ยวพักสักทีนึงก่อนนะครับหิวน้ำนิดหน่อย
อยู่ปั๊มคาวเทคเพชรบุรีนะครับ ปกติผมเดินทางอ่ะผมชอบหาแต่ปั๊มที่มีตู้พวกนี้เพราะว่ามันสะดวกครับ มันเย็นอ่ะผมชอบเพราะมันเย็นมาก <laughs> เย็นเฉียบทุกคน
รอบนี้ก็ได้ สามสิบสี่จุดสาม กิโลลิตรนะครับยังลดไปสองขีดนะเติมจากบ้าน ของพี่ขุนได้สามสิบหกลุยกันเป้าหมายคืนนี้สามหนึ่งเก้ากิโล ลมยังแรงอยู่เลยอะ หนึ่งทุ่มนะครับเดินทางต่อจากเพชรบุรีไป นี่ครับ จังหวัดเพชรบุรี อันนี้ก็เป็นเขตชะอำ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปทางชะอำทางหัวหิน ก็คือจะเป็นถนนหมายเลขสี่ แต่ถ้าเราไปขวาเนี่ยที่เป็นเส้นหลักคือไปถนนหมายเลขสามสิบเจ็ด ชะอำก็ปั๊มเยอะมากแล้วครับ พอตัดเข้ามาถึงถนนหมายเลขสามสิบเจ็ด มันก็จะเหลือถนนแค่สี่เลนนะครับ ไปสองกับสอง เข้ามาขับตรงเนี้ยนะครับ คือพยายามขับให้เท่ารถคันหน้านะ ขับความเร็วตามเลนนะครับ จะขับรถง่ายหน่อย สมมติเลนขวาขับร้อยหนึ่งก็ ก็ขับร้อยหนึ่งเลย เพราะว่าเลนซ้ายก็คือรถบรรทุกจะวิ่งนะครับ ถ้ารถบรรทุกวิ่งก็จะอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบประมาณเนี้ยเดินทางกันมาถึงปราณบุรีแล้วนะ หนึ่งทุ่มห้าสิบห้านาทีนะครับ อากาศกลางคืนตอนนี้อยู่สามสิบสอง ผมว่าดึกๆอาจจะเย็นกว่านี้หน่อยนึงนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ขุนนะครับ ไปแวะทานก๋วยเตี๋ยวที่บางสะพานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อยมาก กินกับน้ำเก๊กฮวยสดชื่นบอกเลย ตอนนี้วิ่งมาสองร้อยหกสิบสามกิโลนะครับ น้ำมันยังเหลือสี่ขีดนะ น่าจะวิ่งได้ประมาณสามร้อยแปดสิบกิโลนะสามร้อยยอดนะครับ สองทุ่มสิบห้านาทีตอนนี้ก็เข้ากุยบุรีแล้วนะครับ น้ำมันยังเหลือสามขีดนะ จากบ้านก็ระยะทางสามร้อยโลนะครับตรงนี้นะครับ ก่อนถึงประจวบเนี่ย ถนนดีมากเลยอะ ทำถนนใหม่นะครับ แล้วก็ตีเส้นใหม่ คือสว่างชัดแจ๋วเลยอะประจวบแล้วนะครับ สามทุ่มสิบแปดนาที เป้าหมายผมก็คือจะนอนไม่เกินสักเที่ยงคืนอ่ะ เราจะได้นอนสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง เราจะออกหกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาวิ่งเส้นชุมพรระนองนะฮะที่ผมชอบวิ่งกลางคืนเพราะว่าลมไม่แรงรถมันไม่ค่อยเยอะมากนะครับ มันไม่ร้อนนะครับ ขับสบายมากเลย ตอนนี้วิ่งมาสามร้อยหกสิบโลแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเอสโซหาคาวเทคก่อนนะ มีคนแอบกระซิบบอกมาว่าพี่ขุนขับรถช้านะ ก็ไม่ช้านะ <laughs> ตามติดตูดผมตลอดเลย เอาละถังแรกสามร้อยเจ็ดสิบ
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ทับสแกนะครับทุกคนค่าเฉลี่ยน้ำมันถังแรกนี่สามสิบเจ็ดโลลิตรนะครับตกโลละบาทพอดีเลยแต่ว่าหน้าไมล์มันมันเหลือแค่ สามสิบสามจุดแปด นะเซตอันนี้เพื่อจับถังต่อถังโอเคเรียบร้อย วิ่งกลางคืนบ่อยไหมครับพี่
ไม่ค่อยบ่อยหลังจากที่แบบว่าไปเจอทางไม่ดีตอนกลางคืนอ่ะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากวิ่งกลางคืนแล้วช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้วิ่งกลางคืนครับแต่ว่าถ้ามีคนนำโอเคเกมนำเกมดูลายพี่ขุนก็ตามสบายมากไม่มีปัญหา
อ่า ได้เลยถ้า ถ้าพาเข้าป่าไปเลยพี่
<laughs> เฮ้ยเอาจริงดิ
<laughs> บุญเล่นทริปนี้ไม่มีป่าพี่
โอเคโอเค
มีทางดำล้วนๆเลย <laughs> ทริปนี้ไม่เชือด <laughs> แน่แน่แน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงล่างตอนนี้แบบต้องเซตใหม่แล้วครับทุกคนทั้งหน้าทั้งหลังเลยตอนนี้คือแบบไม่ได้เรื่องละตอนนี้อันนี้
โอเค นะแน่นะ
วาย เอส ก็ใส่ตั้งแต่แรกอะตอนนี้จะห้าปีแล้วมั้งเนี่ย เริ่มหมดสภาพแล้วข้างหลังเริ่มแข็งๆแล้ว ผมอยู่ที่ปตทบางสะพานกับพี่ขุนนะครับเดินทางเหมือนเดิมก็กินเหมือนเดิมนะครับคือจะบอกว่าอร่อยอร่อยมากไม่กินไม่ได้
เกมแนะนำเดี๋ยวต้องลอง
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ใช่แบบเป็นชายชายสี่นะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวไก่ธรรมดาเลย
อ้าว ตายละ
อร่อยอร่อยต้องมากิน
ตายแล้วพี่คุณสั่งหมูตุ๋น
เอ้ยไม่ไม่ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ศูนย์จุดห้า
มาแล้วมาแล้ว พี่ขุนสั่งหมูใช่ไหม
ใช่ครับหมูตุ๋น
อ่าหมูตุ๋น
ก็ดูน่ากินนะ
อร่อยครับบอกเลยว่าอร่อย
โอเค
คู่กับเก๊กฮวยเหมือนเดิมนะครับ อากาศร้อนๆต้องกินน้ำเย็นๆเนาะพี่
คุณชอบกินกระเจี๊ยบมันเปรี้ยวๆดี
อ่า
รอติดตามคลิป
ขอบคุณมากครับพี่นี่พี่ๆมาเจอพวกผมนะครับแล้วก็แอบเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่ หิวละซี่ไปก่อนนะ เรียกเฉยๆ
โอเคไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับหลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ชุมพรอีกแค่หนึ่งร้อยเก้าโลนะครับแต่ว่าเป้าหมายเราอีกแค่ เก้าสิบสี่โลนะหนึ่งชั่วโมงสิบนาที สำหรับใครนะที่ขับมาแล้วง่วงระหว่างบางสะพานและบางสะพานน้อยนะครับด้านหน้าเรามี พี ที Max Camp นะครับ เป็น พี ที ที่มีห้องน้ำห้องอาบน้ำที่นอนครบเลยชาร์จแบตได้ด้วยเออซ้ายมือเรานะครับ เรากำลังเข้าเขตจังหวัดชุมพรนะครับ ถึงเนินกล้วยแล้วนะครับเนินกล้วยท่าแซะแล้วนะครับถึงแล้วเดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วก็นอนที่นี่กันนะครับรถทัวร์เต็มเลย ปกติกลางตรงนี้แหละเราเหยียบมาตรงนี้ก็ได้มืดๆหน่อยนะ
ถึงกันแล้วนะครับที่คุณสาหร่ายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพักกันที่นี่ก็พาพี่ขุนเปิดประสบการณ์ครั้งแรกกับการกางเต็นท์ที่ที่แปลกๆแล้วกันที่ไม่ใช่สถานที่กางเต็นท์นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ขุนรู้สึกแปลกๆไหมครับ
รู้สึกว่า ไม่ไม่โดนจะไม่โดนผีหลอกใช่ไหม
ไม่โดนครับไม่โดน
โอเค
เพราะเกมนอนคนเดียวบ่อยอยู่
ถ้า ถ้าเกมยืนยันพี่ขุนก็โอเค
เราต้องใช้ลมจากด้านนอกนะครับเต็นท์ผมนี่เป็นเต็นท์หน้าหนาวนะร้อนมากนะฮะเอาอากาศด้านนอกเข้ามานะเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ตื่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ เราจะเดินทางกันต่อนะเต็นท์ใหญ่อิจฉาจังเลย หลังจากนี้นะครับผมจะวิ่งเส้นถนนหมายเลขสี่ถนนเพชรเกษมคือเราจะตัดออกทางระนองนะไม่ได้เส้นหลักที่เราวิ่ง สี่หนึ่ง กันประจำนะคือที่ผมเลือกมานอนตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นทางแยกพอดีเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วเดี๋ยวมาชมกันว่าถนนหมายเลขสี่นะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาชมกันว่าเราจะเที่ยวที่ไหนบ้างนะไป นี่ครับเดี๋ยวพามาดูคุณสาหร่ายด้านในนะครับเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่ามาแต่กลางวันนะครับจริงๆมันเปิดยี่สิบสี่นะตรงเนี้ยด้านในก็จะมีของขายเยอะแยะเลยนะครับทั้งอาหารแล้วก็ของฝากมีตู้ เอ ที เอ็ม ให้ด้วย นะครับมีข้าวราดแกง ต่างๆนะครับ อันนี้ชุดนี้เขาแถมนะ หยิบไปทานได้เลยก็ประมาณนี้นะครับ มีน้ำขายด้วย
นะครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าออกจากคุณสาหร่ายกันนะครับ เราถึงแยกประถมพรแล้วนะแยกนี้นะครับก็จะฉีกออกอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับถ้าเราเกาะหมายเลขสี่ไปนะครับ ก็คือฝั่งอันดามันก็คือฝั่งระนองนั่นเองนะสุราษฎร์ธานีนะเราก็จะไปทางซ้ายส่วนระนองไปทางขวานะครับนี่คือแยกปฐมพร เราก็จะไปทางระนองนะครับสุราษฎร์ไปทางนี้เลย นี่เป็นรอบที่สองนะครับที่ผมจะมาวิ่ง ครั้งหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกคนนะมาลองวิ่งถนนหมายเลขสี่ดูนะ มันเป็นถนนที่ยาวที่สุดสำหรับทรหนึ่งสองสามสี่นะบอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับเพราะว่าอากาศก็ดีแอบมีโค้งให้เล่นเบาๆนะครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศตอนเช้านะโคตรสวยเลยดูดิมีหมอกอ่อนๆนะนี่ภาคใต้นี่คือไม่ใช่ฝุ่นนะครับทุกคนอันนี้คือหมอกเลยนะ โอ้ถนนสวย ถนนสวยมาก วู้ฮู้ โอ้ยชอบมากเลยอ่ะ โอ้ดูหมอกดิ มันเป็นแบบยอดยอดภูเขาเลยอ่ะ แล้วมันไหลลงมา เหมือนม่านน้ำตกหมอกเลยอ่ะ อ้ายหมอกหนา โอ้ยตื่นเต้นจัง
ครับผม
เหมือนเห็นข้าวมันไก่ทับหลี
อ๋อ
ร้านเมื่อกี้
อ่าฮะอ่าฮะ
สนใจไหมพี่
เออแล้วแต่เกมเลยได้ได้กินได้
ลองแล้วกันไม่เคยแวะที่นี่
โอเคครับ
อ๋อ อันนี้คือทับหลีนะครับ ก็จะมีพวกซาลาเปาทับหลีนะ ดังๆอ่ะ เดี๋ยวลองแวะสักร้าน เมื่อกี้เห็นมีข้าวมันไก่ เลยอยากทานข้าวด้วยนะครับ เห็นมีข้าวด้วยก็เลยอ่ะ สักหน่อย บุกเบิกหน่อย จอดได้ไหมพี่ขุน
เดี๋ยวผมพาพี่ขุนมาบุกเบิกแล้วกัน เพราะผมก็ไม่เคยแวะที่เมืองนี้ด้วย อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าทับหลีที่นี่นะครับ
ครับผม
ขึ้นชื่อเรื่องซาลาเปาทับหลี เดี๋ยวไปลองทานดู เห็นมีข้าวมันไก่ด้วยก็เลยเอาร้านนี้นะครับ ป้ายทะเบียนฉีกเนี่ย ก็เลยถอดออกนะครับ อยู่ใต้เบาะนะ ไม่ต้องตกใจนะ ผมเอาชาเย็นครับ แก้วหนึ่งนี่ครับ อันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ทับหลี อันนี้เลย นี่ครับซาลาเปา นี่ของผมทานข้าวมันไก่นะครับ อื้อหือ อร่อย บอกเลยว่าอร่อยมาก ใครผ่านมาทับหลีนะ มาแวะนะ ร้านแรกเลยอะโค้งมาปุ๊บเจอเลย มันมีร้านร้านกาแฟ ซาลาเปาขนมจีบ แล้วก็ข้าวมันไก่ ใช้ได้เลยเนาะ
ดีครับดีชอบชอบ
เกือบไม่แวะแล้วเมื่อกี้
อืม
<laughs> เกือบจะผ่านไปละ ของข้างๆนะครับ ก็คือพม่าแล้วนะ เป็นคลองกระบุรีที่ขั้นชายแดนไทยพม่าไว้อยู่ ไม่เกินสามร้อยเมตรเนี่ยข้ามไปพม่าละนี่เราก็จะเลียบอันดามันละไปสักนิดนึงนะครับ อร่อยมากทุกคนอร่อยมากต้องมาชิมนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่คอคอดกระนะครับ เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะครับห่างตรงนี้ประมาณห้านาทีอะ
มีหลายร้านเลยนะครับ ที่ผมจอดร้านนั้นเพราะว่ามีข้าวมันไก่นะครับ อยากทานพอดี มีซาลาเปาทับหลี ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าลงทิศใต้นะครับ ฝั่งขวามือเราน่าจะพม่าละ นี่นะครับ ถึงแล้วคอคอดกระ คอคอดกระหมายถึงพื้นที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูนะครับ ที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง กับอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ พื้นที่สวนที่แคบที่สุดในแผ่นดินกว้างประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ข้างหน้าด้านหน้าเรานะครับก็คือพม่านะ แต่ตอนนี้เหมือนน้ำกำลังลงนะครับ น้ำในคลองนะครับ ไหลออกทะเลนะ ฝั่งตรงข้ามก็คือพม่านะครับทุกคน เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากที่ออกจากคอคอดกระ ผมคิดว่าน่าจะมุ่งหน้าตรงสู่น้ำตกปุญญาบาลเลยนะ ไม่ก็เดี๋ยวอาจจะแวะไปดูเขาฝาชีนิดหนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดระนองนะครับแม่ เข้าระนองแล้ว ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงครึ่งนะครับ ทุกคนเราก็อยู่ในเมืองกระบุรีนะ ของจังหวัดระนอง เดี๋ยวแวะขึ้นเขาฝาชีแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะ ขึ้นทางวัดนะฮะ อยากชมเขาฝาชีตอนแบบฟ้าเปิดอะ เพราะว่ารอบที่แล้วผมมานะ ฟ้ามันปิดแล้วทีนี้มองอะไรไม่เห็นเลย วิว อันนี้คือจุดชมวิวเขาฝาชีนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวลงจากเขาฝาชีนะ มุ่งหน้าสู่น้ำตกปุญญาบาลนะครับ ผมว่าน้ำอาจจะน้อยก็ได้ มันไม่ใช่หน้าฝนนะตรงนี้ ตอนนี้ เอ้ อ้าวน้ำกำลังขึ้นพอดีเลยเนี่ย อ้าวน้ำตก น้ำตกแห้งมากเลยอะ แห้งมากแห้งกว่ารอบที่ผมมาอีก <laughs> น้ำตกแห้งเลยครับทุกคน น้อยมาก ต้องมาหน้าฝนของที่นี่นะครับ น้ำตกแห้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าเมืองระนองเลยนะไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปเที่ยวภูเขาหญ้ากันนะครับ โอ้มันมาก เออตอนนี้ผมอยู่ในระนองนะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันไว้เลยดีกว่า ไหนๆก็เจอคาวเทคละ ถังที่สองได้สามสิบสี่โลลิตรนะครับ นี่นะครับ มุมนี้ใช้ได้เลยสวยมาก อันนี้คือภูเขาหญ้าที่ระนองนะครับ ตอนนี้หญ้าแห้งมากเพราะว่าฝนมันไม่ตกนะครับร้อนด้วย ทุกคนครับตอนนี้น้ำตกคือแห้งเลยนะน้ำตกเหงาไม่มีน้ำเลยค่อยมารอบหน้าฝนดีกว่าเอาแบบฝนฉ่ำๆตรงนี้สีเขียว